พานั่งรถไฟหัวกระสุนขออภัยค่ะหัวกระสุนที่เวียงจันทน์กันบ้าง คุณผู้ชมจากเวียงจันทน์ของเรามีเยอะเลยทีเดียวนะคะมีสำนักข่าว CPN Thailand รายงานว่ารถไฟหัวกระสุนเส้นทางระหว่างจีนลาวเดินทางมาถึงสถานีเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์ของลาวแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะโดยรถไฟหัวกระสุนถูกออกแบบให้มีมาตรฐานแบบจีนซึ่งมีรถไฟหัวกระสุนฟู่ซิงเป็นต้นแบบ รถไฟหัวกระสุนขบวนนี้ถูกตั้งชื่อว่าล้านช้างค่ะ เราเรียกว่าล้านช้างแต่ถ้าเป็นสำเนียงลาวอาจจะเป็นอะไรหลานช้างเหรอหลานช้างหลานช้างใช่ไหมหลานช้างอ๋อล้านช้างใช่ไหมถ้าเป็นสำเนียงแบบจีนก็อาจจะเป็นหลานช้าง
อืม ล้านช้าง ล้านช้าง
พยายามออกนะพยายามออกเสียงแบบจีนซึ่งเป็นชื่อตอนบนของแม่น้ำโขงในจีนอ๋อ ล้านช้างเป็นชื่อตอนบนของแม่น้ำโขงในจีนเป็นสัญลักษณ์แห่งสายสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างจีนและลาวค่ะ โดยรถไฟจะวิ่งเที่ยวทดสอบในเร็วๆนี้บนรางรถไฟระบบรางไฟฟ้า EMU ก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะเปิดวันที่ 2 ธันวาคมก็คือวันชาติลาวนั่นเองค่ะตัวรถไฟหัวกระสุนนั้นจะมีการออกแบบภายนอกใช้สีของธงชาติลาวเป็นหลักได้แก่สีแดงน้ำเงินขาวส่วนการออกแบบภายในผสมผสานสไตล์จีนและลาวซึ่งรถไฟหัวกระสุนล้านช้าง1ขบวนประกอบด้วยรถไฟ9ตู้ ไล่เรียงตั้งแต่ตู้ที่เป็นหัวรถจักรตู้เสบียงตู้โดยสารชั้น1และตู้โดยสารชั้น2อีก6ตู้มีเก้าอี้โดยสารทั้งขบวนนะคุณนศ
ครับ
720ที่นั่งค่ะ
โอ้โห
720 ที่นั่งด้วยความเร็วสูงสุด160กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คุณนศคะ
เอ๊ะเมื่อกี้รูปเมื่อกี้นี่เห็นนี่โอ้ทำไมรูปนี้ที่อันแรกรู้สึกว่าคนตัวเล็กจังนะครับแต่ว่าโอเคพอเป็นรูปนี้ก็เป็นภาพปกติเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ก็กลับไปดูรูปที่เป็นรถไฟที่อยู่ในบนรางนะรู้สึกว่าทำไมขบวนใหญ่จัง
อืม
นะฮะเอาอย่างนี้คุณตะ
อืม ค่ะ
เวียงจันทน์เนี่ยนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของ ชาวลาวนะฮะก็คือ ทราบไหมครับว่าอยู่ห่างจาก จังหวัดหนองคายไทยเนี่ยกี่กิโลคุณตะ
ไม่ไกลอ่ะเราอยู่หนองคายเรามองเข้าไปเรามองเข้าไปเราเห็นเวียงจันทน์น่ะใช่ไหมจากหนองคายอ่ะจากสะพานไทยมิตรภาพอ่ะ
24 กิโลครับ ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้น จากชายแดนไทยเนี่ยไปที่เวียงจันทน์เนี่ยนะครับ24กิโลเท่านั้นครับแล้วก็
เออ อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงความเร็วนะครับ160กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยข้อมูลที่ผมหามาให้เนี่ยจริงๆรถไฟเนี่ยวิ่งได้ถึง200นะครับแต่ว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่160นะแล้วก็บางช่วงที่เป็นผ่านภูเขาเนี่ยหรือว่าผ่านเข้าเมืองเนี่ยก็อาจจะวิ่งประมาณแค่120นะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
จริงๆวิ่งได้ถึง200แต่ว่าตอนนี้ใช้ความเร็วประมาณ160ซึ่งผมคิดว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างน่ารักนะกำลังดีเพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่ามันทั้งหมดครับจากคุนหมิงนะครับจนถึงนครเวียงจันทน์เนี่ย
อืม
ความยาวทั้งหมด 914 กิโลครับซึ่งตอนนี้ช่วงแรกนะครับที่ทำเนี่ยอยู่ที่เมืองบ่อหานครับเนี่ยบ่อเต็นเนี่ยนะบ่อเทนนี่คือบ่อหานนะครับมีความยาวทั้งหมด500 กิโลเมตรครับคุณตะจากคุนหมิงมาที่บ่อหานนะครับ500 กิโลเมตรถ้าเราวิ่ง160ก็จะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงครึ่งโน3 ชั่วโมงครึ่ง
อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ โอ้
นะ500กิโลเมตรเนี่ย3ชั่วโมงครึ่งมาถึงบ่อหานจากบ่อหานครับมาที่นครเวียงจันทน์เนี่ย414กิโลเมตรครับ
อืม อืม
ก็ประมาณ 2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
5ชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อจากคุนหมิงมาถึงเวียงจันทน์5ชั่วโมงครึ่ง
จาก 5-6ชั่วโมง
อ๋อ
มีอาจจะมีการจอดหรือว่าอะไรก็ตามนะแล้วเราห่างจากหนองคาย24กิโลโอ้โหมันน่าไปเที่ยวมากเลยนะคุณตาถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะ
อา ค่ะ เออ
ก็ ตู้โดยสารเนี่ยนะครับ ตู้ที่4เนี่ยจะถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้กับผู้พิการครับโดยทางพื้นเนี่ย
อืม
ทางขึ้นเนี่ยนะแล้วก็ราวจับต่างๆห้องน้ำเนี่ยจะทำอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้กับผู้ที่
ค่ะ
เป็นผู้พิการครับโดยจะมีป้ายบอกทางครับมีอักษรเบลมี
อืม
สัญลักษณ์หรือว่ามีเสียงตามสายเป็น2ภาษาครับตอนนี้คือเป็นภาษาจีนและภาษาลาวโอ้3สิ
อืม
บวกภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มีเราขึ้นรถไฟจากนครเวียงจันทน์ไปเที่ยวคุนหมิงต่อไปเนี่ยนะฮะ5ชั่วโมงเนี่ยไปต่อไปลงที่บ่อหานอาจจะเที่ยวไม่รู้บ่อหานมีอะไรเที่ยวไหมอยากจะไปได้จริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม บ่อหานเออ
โอ้น่าไปเที่ยวนะแล้วก็
ถ้าคนลาวที่อยู่เนี่ยบอกคุณรถหน่อยนะบ่อหานมีอะไรน่าเที่ยวเออคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
บอกหน่อยมีอะไรเที่ยวบ้างนะ ก็คือพิธีส่งมอบเนี่ยนะครับก็ทำไปแล้วนะครับโดย คุณเจียงไจ่ต้งครับเป็นเอกอัครราชทูต จีนประจำประเทศลาวครับเป็นตัวแทนของ คุณเวียงสวรรค์ศรีพันดอนครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งแห่งลาวครับ รถไฟจะเริ่มให้บริการครับวันที่2ธันวานะตอนนี้ยังนะครับก็คือว่า
เออวันชาติลาว2 ธันวาเออ
เป็นวันชาตินะก็อีกเดือนกว่านะเดือนกว่าเราก็เปิดประเทศเราก็น่าจะเปิดนะเราอาจจะได้ไปเที่ยวนะเดี๋ยวลองดูซิว่าตรงนั้นมีที่ไหนเที่ยวนะครับการรถไฟแห่งประเทศจีนครับยืนยันถึงความสะดวกสบายความปลอดภัยนะครับแล้วก็
ค่ะ
รถไฟหัวกระสุนล้านช้างเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับแต่คุณตะ
ค่ะ
ราคา ยังไม่ออก
ราคา อ๋อยังไม่ออกราคายังไม่ออกอืม
ราคายังไม่บอกนะ